เราไม่ได้ดูว่าคนนั้นรวยคนนี้จน นะ
จำได้
นิมิตตังสาธุรูปนังนะ จะดูคนดีหรือไม่ดีดูที่ความกตัญญู แล้วก็พระสารีบุตรเนี่ยโยมนะเป็นตัวอย่างในการกตัญญู เพราะว่าพระสารีบุตร ท่านเป็น พี่ที่ดีของน้องๆนะ เป็น เพื่อนที่ดีของพระโมคคัลลานะ เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ เป็นศิษย์ที่ดีของพระอัสสชิ นะนี่คือพระสารีบุตร ก่อนที่จะปรินิพพาน พระพุทธองค์ก็ ถามว่า เธอจะไปนิพพานที่ไหน พระสารีบุตรบอกว่าจะไปนิพพานที่เมืองนาลันทาเพราะท่านยังปลดเปลื้อง ความเห็นผิดของ มารดาไม่ได้นะมารดายังมีความเห็นผิดอยู่ เพราะว่ายังเป็นมิจฉาทิฏฐิ จึงมานิพพานที่เราที่จะไปนี่ละโยมนะ เมื่อไปถึงก็ไปเจอหลานชายก็บอกว่า ให้ไปบอกกับย่าให้จัดห้องที่ตนเองเคยคลอดไว้ด้วยก่อนจะไปดอนจะไปนิพพานตรงนั้น ตอนนั้นถ่ายออกมาเป็นเลือดแล้วโยมนะถ่ายมาเป็นเลือด เมื่อไปถึง พระนางพรามณีก็ด่าอีกโยมมาทำไม จะมาสึกตนแก่หรือยังไงนะด่าอีกเมื่อก่อนที่จะไปเนี่ย ครั้งหนึ่งนึงเคยพาพระสงฆ์ไปจะไปหาแม่จะไปโปรดโยม แม่ก็กระเดกกระดันเอาตักข้าวให้บอกเอา จงกินข้าวที่ติดปลายกระบวยนี่ หาข้าวอะไรไม่ได้จะมาหา ของอะไรนี้คือด่าโยมนะพระสารีบุตรก็ไม่ได้โกรธเพราะกลัวแม่จะบาปใช่ไหมก็ไปนั่งฉันอยู่ อะไรแบบนี้พระพุทธเจ้าตอนนั้นสามเณรราหุลไปด้วยโยมนะพระพุทธเจ้าถามว่า พระสารีบุตรได้อะไรจาก บ้านของแม่ของท่านบ้างบอกว่าได้ข้าวที่ติดปลายกระบวยมาไปนั่งฉันอยู่แบบนี้ นี่พอว่าจะนิพพาน ท่านก็คิดว่า จะไปโปรดมารดา ก็พอในยามที่หนึ่งในโยม เทวดาอะไรก็มาจะมาเข้าเฝ้าดูแลช่วยปฏิบัติท่านบอกว่าไม่ต้องตอนนี้เรามีคนดูแลอยู่แล้วในยามที่สองก็มีพระอินทร์มาแสงสว่างก็เยอะขึ้น ในยามที่สาม พระพรหมมาอย่างนี้เป็นต้นหรือว่าท้าวสักกะมาโยม นางพรามณีเห็นแสง สว่างมาเพราะนอนอยู่ใกล้ๆใช่ไหม ก็ถามกับลูกชายอีกคนหนึ่ง นะที่ดูแล ว่านั้นแสงอะไรก็บอกว่าตอนหัวค่ำนั้นก็มีเทวดามาเข้าเฝ้าจะมาดูแล จากต่อมาก็มีพระอินทร์แล้วก็มีพระพรหม เป็นอาจารย์ของแม่ เพราะว่าแม่นั้นเคารพพระพรหมโยมนะ ก็เลยนางมีจิตใจ คิดว่า แม้แต่ลูกชายของเรายังมีอานุภาพมากขนาดนี้ ยังมี พระพรหมอะไรมาเข้าเฝ้าถ้าพระสมณโคดม อาจจะมีอานุภาพมากขนาดไหน เมื่อนางมีจิตใจ ที่จะรับธรรมะขั้นสูงแล้ว พระสารีบุตรก็ได้แสดงเกี่ยวกับ คุณของพระพุทธเจ้า ทำให้นางนั้นได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน นี่เรียกว่าปิดอบายภูมิแล้วก็นางก็บอกว่า <coughs> ทำไม ลูกจึงปล่อยให้แม่อยู่แบบนี้ นานหลายสิบปีแล้วทำไมลูกไม่มาโปรดแม่ โปรดได้ไหมโยม ไปทุกทีก็ด่าทุกครั้งนะโปรดได้ไหม นั่นแหละ ก็เลยไม่สามารถที่จะ แสดงธรรมได้
ปั๊มน้ำมันไหม
ไปเข้าห้องน้ำ
ส่งสัญญาณ
ไปเข้าห้องน้ำโยม มี หญิงซ้ายชายขวาพระข้างหน้าแม่ชีข้างหลัง